เอ้ยชีวิตเนี้ยเราจะเราจะมีเป้าหมายอะไรเป็นใหญ่ ยิ่งเรามาเจอพระสูตรที่ที่พระตถาคตท่านบอกว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากนะ มันเหมือนเต่าตาบอดอ่ะ เนี่ยที่จะไปเจอแอกไม้ไผ่เนี่ยร้อยปีเนี่ยโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วเราเอาหัวเราเข้าไปอยู่ในแอกไม้ไผ่ คิดดูความยากของการเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ถ้าชาตินี้พวกหนูเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว แล้วยังจะเอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยไปเสียในสิ่งที่มันไม่มีคุณค่าในทางเป็นแบบโลกมากๆอย่างเงี้ยแม่อาร์ตเสียดายแทนนะคะ เพราะว่ามันไม่ง่ายนะคะกับการที่เกิดมา แล้วก็มีชีวิตอยู่ในโลกยาวนาน เราไม่รู้เราจะอยู่มีชีวิตอยู่เมื่อไหร่ เราอาจจะตายตอนนี้ก็ได้นะคะ เดินไปหัวทิ่มตาย เห็นคนตายเยอะแยะไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะคะ คนตายจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้ามาอยู่ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยต้องพยายามเอาเวลาทั้งหมดที่มีทุ่มเทนะคะสำหรับการการหลุดพ้นสำหรับการเจอสุขที่แท้จริง สุขจากการไม่มีกิเลสนะคะ อันนี้คือสุขที่แท้จริงนะ